ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่แบบเอ่อหลายคนน่าจะเจอกันบ่อยๆนะครับ คือเรื่องไมเกรน แล้วจะมารับมือกับมันยังไง โดยเฉพาะผ่านเรื่องอาหารการกินเนี่ยแหละครับ เรามีข้อมูลจากคลิปเสียงที่อ้างอิงงานวิจัยมาคุยกัน เป้าหมายก็คือจะมาดูกันว่า เอ๊ะ อะไรมันกระตุ้น แล้วจริง ๆ มีอะไรช่วยได้บ้าง
ค่ะ คือต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าไมเกรนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปวดหัวธรรมดาธรรมดาค่ะ มันเป็นปฏิกิริยาที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนเกี่ยวกับทั้งระบบประสาท หลอดเลือด แล้วก็มักจะไปเกี่ยวพันลึกๆกับเรื่องการอักเสบในร่างกายเรา แล้วก็เอ่อสุขภาพลำไส้ด้วยค่ะ
โอเคครับครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันเลย เริ่มจากสิ่งที่แบบควรจะต้องระวังหรืออาจจะต้องเลี่ยงไปก่อน ในคลิปเสียงเขาก็ list มาหลายอย่างเหมือนกันนะครับ เราอาจจะลองจัดกลุ่มดูคร่าวๆ กลุ่มแรกเนี่ยน่าจะเป็นพวกสารปรุงแต่งในอาหารแปรรูปเยอะๆเนาะ เช่นแบบผงชูรส หรือพวกสารกันบูดอย่างซัลไฟต์ที่อาจจะเจอในพวกผลไม้อบแห้ง หรือไนไทรต์ดินประสิวในพวกไส้กรอกแฮมอะไรพวกนี้ แล้วก็มีสารให้ความหวานเทียมด้วยแอสปาร์แตมซูคราโลสอะไรกว่านี้ครับ
อืม ใช่ค่ะ อีกกลุ่มที่สำคัญมากๆเลยก็คือพวกไขมันกับน้ำมันที่ไม่ค่อยดีอะค่ะ โดยเฉพาะน้ำมันพืชที่ผ่านกรรมวิธีเยอะๆ อย่างน้ำมันถั่วเหลือง หรือพวกเนยเทียม แล้วก็แน่นอนเลยค่ะ คือพวกของทอดต่างๆ กลุ่มนี้นี่มันไปส่งเสริมการอักเสบในร่างกายได้ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ
ครับผม แล้วก็มีกลุ่มน้ำตาล อันนี้ก็คลาสสิกเลย ทั้งน้ำตาลฟรุกโทสที่อาจจะสูงในพวกน้ำผลไม้เข้มข้น พวกแป้งขัดขาวต่างๆ แล้วก็มีเด็กซ์ทรินซึ่งก็คือเอ่อน้ำตาลโมเลกุลเล็ก ๆ อีกแบบหนึ่ง ส่วนคาเฟอีนนี่อืมเหมือนจะซับซ้อนหน่อยนะครับ บางทีก็เหมือนช่วยได้แป๊บหนึ่ง แต่พอดูยาวๆอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ประเด็นคาเฟอีนนี่ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ในยาแก้ไมเกรนบางตัวเหมือนกันนะ แต่ว่าการไปพึ่งพามันบ่อยๆ ก็อาจจะสร้างปัญหาอื่นตามมาได้ ส่วนเรื่องไทรามีนที่อยู่ในอาหารหมักดองอย่างพวกชีสที่บ่มนานๆ หรือผักดองต่างๆ สิ่งที่ในคลิปคนเน้นมากๆ แล้วก็สำคัญจริง ๆ คือเรื่องคุณภาพของอาหารค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวสารอย่างเดียว
อ๋อ ขยายความเรื่องคุณภาพหน่อยได้ไหมครับ หมายความว่ายังไงเอ่ย
ก็คือหมายถึงว่าชีสที่ทำแบบธรรมชาติจริง ๆ หรือพวกผักดองแบบวิธีดั้งเดิม อาจจะไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่ากับชีสแผ่นแปรรูปถูกๆ หรือพวกผักดองในโรงงานที่เขาอาจจะเติมน้ำตาล เติมสารกันบูด หรือใส่ผงชูรสเพิ่มเข้าไปอีก คือปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวไทรามีนเพียวๆ แต่อาจจะเป็นส่วนประกอบอื่น ๆ ที่มันมาด้วยกันมากกว่าค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ นอกจากนี้ก็มีกลูเตนจากพวกข้าวสาลี อันนี้ก็เชื่อมโยงกับภาวะลำไส้รั่ว ที่อาจจะทำให้อาการไมเกรนมันแย่ลงไปอีก
ใช่ค่ะ ภาวะลำไส้รั่วหรือที่เรียกว่า leaky gut เนี่ย คือสภาวะที่ผนังลำไส้เรามันเอ่อมันยอมให้สารบางอย่างที่ไม่ควรจะผ่านเนี่ยเล็ดลอดเข้าไปในกระแสเลือดได้ง่ายขึ้น ซึ่งพอเข้าไปแล้วมันก็ไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายเลยค่ะ รวมถึงสมองด้วย กลูเตนก็เป็นตัวหนึ่งที่ถูกเชื่อมโยงกับภาวะนี้บ่อยๆ แล้วการอักเสบเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นปัจจัยสำคัญของไมเกรนในหลาย ๆ คนเลย
ครับผม สุดท้ายในกลุ่มที่อาจจะต้องเลี่ยงก็คือ โปรตีนผงบางชนิด โดยเฉพาะพวกเวย์กับถั่วเหลือง ที่บางทีมันอาจจะย่อยยากนิดนึง แล้วก็ไปกระตุ้นอินซูลินสูง แล้วก็มักจะขาดไขมันดีๆ ที่จริง ๆ ควรจะกินคู่กันไปด้วย
ใช่เลยค่ะ จะเห็นว่าตัวกระตุ้นหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ มันก็จะวนกลับมาที่เรื่องเออการอักเสบ แล้วก็สุขภาพลำไส้เป็นหลักเลย
ครับ พอเรารู้จักตัวที่ควรเลี่ยงแล้ว ทีนี้มาดูฝั่งที่ช่วยได้บ้างดีกว่า มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งปี สองพันยี่สิบ ที่น่าสนใจมากเลยครับ เขาศึกษาในคนที่เป็นไมเกรน ยี่สิบสาม คน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนะ โดยให้พวกเขาลองลดคาร์โบไฮเดรตลงมามากเลย เหลือแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังงานต่อวันเท่านั้นเอง
ค่ะ แล้วผลลัพธ์ที่ได้นี่คือแบบน่าทึ่งมาก ๆ นะคะ คือทุกคนในกลุ่มทดลองเนี่ยอาการไมเกรนดีขึ้นหมดเลย น้ำหนักตัวก็ลดลงเฉลี่ยประมาณ ห้า กิโลกรัม แต่ที่มันว้าวกว่านั้น คือไขมันในร่างกายลดลงเฉลี่ยถึง แปด กิโลกรัม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ น้ำหนักลง ห้า โล แต่ไขมันลง แปด โล เอ๊ะ มันยังไงนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะค่ะ หมายความว่าคือเขาสูญเสียไขมันไปเยอะมาก แต่ในขณะเดียวกันมวลกล้ามเนื้อกลับเพิ่มขึ้นมาค่ะ อันนี้เป็นจุดที่แบบเออน่าประหลาดใจแล้วก็สำคัญมากๆเลย แสดงว่าร่างกายไม่ได้แค่ผอมลงเฉยๆ แต่ว่าองค์ประกอบร่างกายมันดีขึ้นด้วย
โห อันนี้พลิกความเข้าใจเดิมๆไปเลยนะครับ แสดงว่าการปรับแหล่งพลังงานนี่สำคัญมากจริง ๆ โดยงานวิจัยนี้เขาเน้นให้ใช้ไขมันดีเป็นหลักเลย ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังงานทั้งหมด
ใช่ค่ะ กลไกสำคัญเลยก็คือ พอเราลดคาร์โบไฮเดรตลงเยอะๆเนี่ย มันช่วยลดการหลั่งอินซูลิน ซึ่งอินซูลินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่เก็บไขมัน แล้วก็เกี่ยวข้องกับการอักเสบด้วย พออินซูลินต่ำลงการอักเสบก็ลดลงตาม ร่างกายก็เลยหันไปใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักได้ดีขึ้น ซึ่งสมองเราก็ชอบพลังงานจากไขมันด้วยนะคะ มันเหมือนเราไปแก้ที่ต้นตอเลย คือการสะสมไขมันเกินกับการอักเสบเรื้อรังที่มันสัมพันธ์กับอินซูลินนี่แหละค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องปรับพลังงานหลักแล้วเนี่ย ในคลิปเสียงยังพูดถึงสารอาหารรองที่สำคัญสำคัญด้วย ที่คนเป็นไมเกรนมักจะขาดไป เขาอ้างอิงจากงานทบทวนวรรณกรรมปี สองพันสิบแปด มีอะไรบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ ก็จะมีแมกนีเซียม โซเดียม อันนี้เน้นว่าเป็นเกลือคุณภาพดีนะคะ อย่างเกลือหิมาลัย เกลือทะเล วิตามิน บี สอง หรือไรโบฟลาวิน วิตามิน ดี โคเอนไซม์ คิว สิบ หรือ คิว คิว สิบ อันนี้จำเป็นกับการสร้างพลังงานในเซลล์มาก ๆ กรดอัลฟาไลโพอิกหรือ alpha lipoic acid ตัวนี้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี แล้วก็มี แอลคาร์นิทีนที่ช่วยขนส่งไขมันไปเผาผลาญค่ะ
โหหลายตัวเลย แล้วสารอาหารพวกนี้ครับเราจะหาได้จากแหล่งไหนเป็นหลักครับ
ส่วนใหญ่ก็มาจากอาหารธรรมชาติดีๆ ที่เราควรจะกินกันอยู่แล้วนี่แหละค่ะ แมกนีเซียมก็จากผักใบเขียวพวกถั่วเมล็ดต่างๆ ส่วนพวกวิตามิน B คิว สิบ เอ แอล เอ คาร์นิทีน พวกนี้จะเจอเยอะในเครื่องในสัตว์ เนื้อสัตว์ต่างๆ วิตามินดีก็แน่นอน แสงแดด ปลาทะเลที่มีไขมันสูง ไข่ ส่วนโซเดียมก็จะเกลือดีๆ ที่ว่าไป การที่เราอาจจะเลี่ยงอาหารมีประโยชน์พวกนี้หรือว่าไปกินอาหารแปรรูปเยอะๆ เหมือน สิบ อย่างที่ควรเลี่ยงเมื่อกี้ มันก็เลยทำให้ขาดสารอาหารสำคัญพวกนี้ได้ง่าย ๆ เลยค่ะ อ๋อ ในคลิปมีคำแนะนำง่ายๆ เฉพาะหน้าด้วยนะคะ คือเขาบอกว่าลองเติมเกลือคุณภาพดีสักหยิบมือหนึ่งลงในน้ำซุปกระดูกอุ่นๆ แล้วลองดื่มตอนที่เริ่มมีอาการ อาจจะช่วยบรรเทาได้เร็วขึ้นจากการที่เราได้เติมโซเดียมกับแร่ธาตุอื่นๆ เข้าไปค่ะ
ครับผมเข้าใจเลย แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง สรุปแล้วก็คือ ดูเหมือนว่ากุญแจสำคัญจริง ๆ คือการปรับอาหารแบบองค์รวมเลยนะ ทั้งลดคาร์โบไฮเดรตลงมากๆ เพิ่มไขมันดีเข้ามาแทน หลีกเลี่ยงตัวกระตุ้นจากอาหารแปรรูปต่างๆ แล้วก็ใส่ใจเรื่องสารอาหารรองที่จำเป็นให้มันเพียงพอ ซึ่งทั้งหมดนี้มันอาจจะส่งผลต่อไมเกรนได้อย่างมีนัยสำคัญเลย ที่น่าทึ่งมากๆ คือความเชื่อมโยงระหว่างไขมันในร่างกาย แม้ในคนที่ดูเหมือนจะไม่อ้วนเลยนะ กับระดับอินซูลินแล้วก็อาการปวดหัวไมเกรนเนี่ยแหละครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่า บางทีไมเกรนอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องปวดหัวธรรมดาธรรมดา แต่มันอาจจะเป็นเหมือนสัญญาณเตือนจากร่างกายเรา ถึงความไม่สมดุลบางอย่าง โดยเฉพาะในระบบเผาผลาญพลังงานแล้วก็เรื่องการอักเสบ อยากให้ลองพิจารณาดูค่ะว่า พฤติกรรมการกินที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปเนี่ยมันส่งผลต่ออาการทางระบบประสาทอย่างที่เราคาดไม่ถึงได้ยังไง ร่างกายอาจจะกำลังพยายามบอกอะไรเราอยู่ ผ่านอาการเหล่านี้ หรืออาจจะมีอาการเล็กๆ น้อยๆ อื่น ๆ ที่เราอาจจะยังไม่ทันสังเกตก็ได้นะคะ